สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมจัดทำเสริมขึ้นมานะครับ ในส่วนของหนังสือมือใหม่หัดซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของเทคนิคสำหรับการตรวจซ่อมภาคจ่ายไฟนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับ ผมแนะนำนะ แนะนำให้ให้ทำนะครับ เพราะว่าจะเป็นการป้องกัน power MOSFET หรือว่า power ไอ จี บี ที ของเรานะครับ ไม่ให้ได้รับความเสียหายในระหว่างที่เราทำการซ่อมนะครับ อย่างลักษณะนี้นะ อันนี้ก็คือบอร์ดจริงตัวจริงของเขานะครับ อ่านอกเรื่องนิดนึง บอร์ดตัวนี้มาในอาการที่ว่าเปิดปั๊บแล้วติด โอ ซี นะครับ ไอ้ไฟแดงนี้ขึ้นนะ ผมก็เลยถอดไอ้เจ้าแผงตั้งนี้ออกมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่แน่ใจว่า ชุดภาคจ่ายไฟทำงานได้ไหมนะครับ แล้วถ้าเราจะซ่อมเนี่ยก็จะมีอยู่สองเทคนิควิธีการนะครับ ก็คือเทคนิควิธีการแรกเนี่ยเราใช้ไฟสามร้อยจ่ายเข้ามาในชุดนี้นะครับ แล้วก็เทคนิคที่สองก็คือเราใช้ไฟยี่สิบสี่จ่ายเข้ามาในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าใน ในหนังสือนี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคสำหรับการจ่ายไฟสามร้อยนะครับ ซึ่งในหนังสือเนี่ยได้ได้มีรูปในส่วนของหลัก service นะครับ ก็คือเจ้าหลักนี้นะ ตามรูปตามนี้นะครับ หลัก service เนี่ย เราจะดูยังไงครับ ในแต่ละในแต่ละเมนบอร์ดนะ เนี่ยตัวนี้คือหลัก service ครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ หลัก service เนี่ยเขาจะมีหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สามนะครับ นับจากซ้ายไปนะอ่าหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็จะมีหลายบอร์ดนะ หลายบอร์ด อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับอลองดูนะครับ นี่ก็หนึ่งบอร์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลัก service ครับ หนึ่ง สอง สาม แต่บางบางรุ่นนะครับ บางรุ่นเขาอาจจะแต้มตะกั่วไว้ข้างล่างนะครับ ไว้ข้างล่างตรงนี้นะอ่ารุ่นนี้ไม่ได้แต้มนะครับ เนี่ยก็เป็นหลัก service นะครับ ให้เราสังเกตดู อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น เป็นพัดลมขั้วพัดลมนะครับ ผมถอดซ็อกเก็ตเขาออกเท่านั้นเองเนี่ย ซ็อกเก็ตลักษณะนี้ถอดออกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลัก service นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งบอร์ดครับ อ่า อีกหนึ่งบอร์ด บอร์ดนี้ก็จะดูง่ายๆ ชัดเจนเหมือนกัน ตรงนี้ก็เรียกว่าหลัก service นะครับ ก็จะมีหลักที่ หนึ่ง สอง สาม เราแล้วแต่เราจะนับครับ นับจากซ้ายไปขวาก็ได้นะ อ่า ก็แล้วแต่ แต่ว่าวิธีการผมจะไม่ให้จดจำนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ คราวนี้หน้าที่ของหลักหลัก service นะครับ ขอใช้ ขอใช้รูปนี้แล้วกัน น่าจะดูชัดเจนง่ายกว่า หน้าที่ของหลัก service ก็คือจะมีไฟสามร้อยครับ ไฟสามร้อยจะมาจากจากชุดนี้ หาชุดนี้นะครับ หาจากชุดนี้นะ ชุดนี้เข้ามา จากนั้นเนี่ยไฟสามร้อยเนี่ยเขาจะแยกสองทางครับ ทางที่หนึ่งเนี่ยจะแยกมาที่อ่าทาง main ก่อนเลยนะ ทางที่หนึ่งเนี่ยจะแยกมาที่ power MOSFET ครับ อาจจะด้านนี้ อาจจะด้านนี้ หรืออาจจะด้านนี้นะครับ แต่โดยหลักการนะ แต่โดยหลักการเนี่ย โดยหลักการเลยถ้าถ้าเป็นบอร์ดลักษณะนี้ครับ ไฟสามร้อยจะมาด้านนี้ จะมาตัวนี้แล้วก็มาด้านนี้ครับ มาด้านที่ใกล้กันนะ เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็น ground ไปนะครับ เนี่ย ด้านนี้ก็เป็น ground ไป ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่ไม่ได้กินไฟสามร้อยนะครับ เพราะหลัก service เนี่ยก็จะต่อกับตัวนี้โดยตรงเลยด้านนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้วัดเหมือนกัน ก็โดยหลักการอาจจะอาจจะด้านนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทดสอบครับ เจ้าหลักเซอร์วิสเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่สามหลักนะครับหนึ่ง สอง สามนะ อย่างในรูปผมแล้วกันเนี่ยในรูปนี้นะครับ เนี่ยหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวอาจจะแสงไฟไม่ชัดนะครับ เนี่ยหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามครับ หลักที่หนึ่งหลักที่หนึ่งคือซ้ายสุดเนี่ยหลักที่หนึ่งคือ ground ครับอันนี้จะมาตรฐานเขาจะแยกออกมาของเขาเลยเป็น ground นะครับแต่หลักที่สองกับสามเนี่ยไม่แน่ใจว่าตรงไหนเป็นไฟเข้าตรงไหนเป็นไฟออกนะครับอ่าหลักตรงกลางนะหลักตรงกลางนี่ก็คือไฟออกนะตามรูปนะตรงนี้ตรงนี้แน่นอนเป็นเป็นไฟออกนะครับหรือเราจะดูรูปนี้ก็ได้อ่าเป็นไฟออกหลักที่สามเป็นไฟเข้าครับ เราก็ต้องทำการตรวจสอบครับคราวนี้ เวลาเราทำครับเราจะทำยังไงเราก็เอาตะกั่วออกเลยครับเราก็เอาตะกั่วที่แต้มอยู่ตรงนี้ออกเดี๋ยวผมจะพาทดสอบของจริงเลยนะจะเอาไฟสามร้อยเข้ามาตรงนี้แล้วก็เช็คไฟชุดนี้ว่ายี่สิบสี่โวลต์ได้ไหม ทำไมจะต้องทำแบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าถ้าเราปล่อยไฟสามร้อยเข้ามาในส่วนนี้เลยเนี่ย เจ้าตัว power MOSFET เนี่ยจะมีไฟสามร้อยด้วยครับ power MOSFET มีไฟสามร้อยเขาพร้อมทำงานครับพร้อมทำงานอยู่ทุกเมื่อ ถ้าเกิดมีสัญญาณเข้ามาโดยที่ไม่พึงประสงค์นะเราอาจจะใช้มิเตอร์เขี่ยหรือเกิดอะไรสักอย่างขึ้นครับ เขาจะมีสัญญาณพันเข้ามาเข้ามาที่ขาเกตตรงนี้เราก็ตุ้มเลยครับ ตุ้มทันทีเลยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแล้วไม่ตุ้มแค่ตัวเดียวนะไม่แค่ระเบิดแค่ตัวเดียวเป็นทั้งแถบเลยครับอาจจะลามไปถึงด้านนู้นด้วย มีบางคลิปนะครับมีบางคลิปที่ผมซ่อมแล้วสิบสองตัวครับยาวไปพร้อมกันหมดเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทที่ผมจะต้องรับภาระเอง ผมไม่ได้ไปเก็บตังค์เขาเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของเราเพราะฉะนั้น ช่างจะเป็นช่างมือใหม่หรือว่าช่างมือเก่านะครับหรือยังไงก็ก็จะต้องเซฟในส่วนนี้ด้วยนะครับ ถ้าถามว่าถ้าผมไม่ทำอย่างนี้ก็ต้องดูดตะกั่วออกครับแล้วอีกส่วนหนึ่งคราวนี้อีกส่วนหนึ่งครับ ตรงนี้จะมีความยุ่งยากถ้าเป็นเมนบอร์ดแบบนี้แบบ single board หรือว่าแบบ on board นะครับ จริงๆบอร์ดเนี่ยอาจจะไม่เรียกว่าเป็น one board นะเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น single board เราก็เรียกง่ายๆว่าอ่ะ one board ก็ one board ก็ว่ากันไปนะครับ เจ้าบอร์ดแบบนี้เราจะถอดหลักสวิตช์สามร้อยออกนี่ก็จะลำบากนะครับจะลำบากอยู่ ก็จะมีสองส่วนส่วนหนึ่งก็จะมาด้านนี้ส่วนหนึ่งก็จะมาด้านนี้ก็จะคล้ายๆกัน ก็แล้วแต่นะครับว่าถ้าใครอยากถอดหลักสวิตช์ออกนะครับ ก็ทำได้แต่ว่าบอร์ดนี้ต้องหาไฟสามร้อยข้างนอกมาป้อนเข้าไป นะครับซึ่งในการทำเนี่ยถ้าบอร์ดแบบนี้ก็จะง่ายหน่อยก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเขามีชุดไฟสามร้อยมาต่างหากแล้วนะครับมาชุดต่างหากชุดนี้เป็นชุดสามร้อยนะ ก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเป็นลักษณะอ่า single board หรือว่า one board แบบนี้จะมีไฟสามร้อยเข้ามาเราต้องหาไฟสามร้อยแบบนี้ป้อนป้อนได้ครับไม่มีปัญหา โอเค เรามาทดสอบกันนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มลงมือกันนะ ตรงหลักเซอร์วิสตรงนี้จะมีตะกั่วที่แต้มไว้นะครับอ่าตอนนี้ตอนนี้เราไม่รู้ว่าหลักหนึ่งหลักสองหลักสามนี่ตัวไหนเป็นตัวไหนนะ แต่ถ้ามาตรฐานเลยตัวด้านขวามือสุดที่แยกออกมาต่างหากเขาเนี่ยอันนี้คือ ground อันนี้คือ ground นะครับแต่ไอ้ตรงนี้เราไม่รู้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบนะว่าว่าไฟเข้าหรือไฟออกนะครับเราก็เอาตะกั่วออกเลยครับ เราลองทำดูนะทั้งสองหลักเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเอาออกให้เรียบร้อยนะ จากนั้นครับจากนั้นเราวัดเลยครับใช้มิเตอร์ ใช้มิเตอร์วัดเลยนะครับ ถ้าเอกสารผมเนี่ยเขาจะบอกว่าไอ้ตัวกลางเนี่ยจะเป็นชุดไฟออกนะครับอาจจะเป็นหลักที่สองนะชุดไฟออกนะครับ ก็ในความจริงเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งตามนี้ก็ได้พึ่งเอกสารนะครับอ่ะลองดูครับ อ่าปกติแล้วหลักเซอร์วิสอ่าไฟสามร้อยจะวิ่งเข้ามาด้านนี้นะครับด้านนี้นะเราก็วัดเลยครับขากลางนะครับ เป็น MOSFET หรือว่าเป็น ไอ จี บี ที ก็ได้ที่อยู่ขากลางตรงนี้ขากลางตรงนี้เขาจะรับแรงดันไฟสามร้อยนะครับอันนี้เรียกว่าขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับเอาง่ายๆนะ gate drain source นะครับหรือว่าหนึ่ง สอง สามอันนี้ขาสองนะขากลางนะครับ ขากลางนี่ก็จะต่อตรงนี้เลยเป็นไฟบวกนี่ครับไฟบวกนะ นี่ครับไฟบวก ก็โอเคตามนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นลบครับ ลบเนี่ยถ้าตัวนี้เป็นบวกแล้วตัวนี้ต้องเป็นลบอ่าหลักนี้เป็นลบนะครับเราจิ้มกับตรงนี้ดูอ่าโอเคนะครับฮะตัวนี้คือลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวไหนเป็นบวกครับคราวนี้อ่าตัวไหนเป็นบวกด้านเข้าเราก็แตะเลยครับ แตะขากลางตรงนี้หรือแตะบวกตรงนี้นะครับอ่าหลักตรงกลางไม่ได้อันนี้ไม่ใช่ไฟเข้า เนี่ยตัวนี้คือไฟเข้าครับ นี่นะนี่คือไฟเข้า เพราะฉะนั้นไฟสามร้อยถ้าเสียบไฟสามร้อยตรงนี้เขาจะวิ่งมาด้านนี้เลยนะครับก็วิ่งมาด้านนี้แล้วก็จำจากตะกั่วตรงนี้ที่แต้มอยู่ก็วิ่งมาที่สวิตชิ่งโอเคตรงนี้ได้หนึ่งตัวนะครับหลักกลางนะเป็นไฟตรงนี้เราตัดออกแล้วนะครับอ่ะตัวที่สองครับ ตัวที่สองเหมือนกันนี่ครับอันนี้ก็หลักเซอร์วิสเหมือนกันซ้ายสุดก็เป็น ground แยกต่างหากของเขาแล้วตรงกลางจะเป็นจะเป็นไฟออกไหมขวามือจะเป็นไฟเข้าไหมนะครับอ่าลองดูครับ ก็ใช้ตะกั่วเหมือนเดิมนะครับใช้หัวแรงแต้มออกนะครับ แนะนำนะครับแนะนำให้ แนะนำให้ทำนะครับ จะเป็นการปลอดภัยกับ power MOSFET ของเรามากที่สุดเลยนะครับ อ่าโอเคผมมาออกแล้วนะอาจจะไม่สวยนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมนะเอาชัดๆกันนะครับ ด้านขวานะครับอ่าด้านขวาตรงนี้เป็นบวกนะ อยู่ขากลางนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขากลางนะครับขากลาง ขากลางก็จะอยู่กับไฟเข้าน่าจะเป็นขาขอบสุดนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ไฟเข้านะ เนี่ยครับไฟเข้า ไฟออกก็จะเป็นชุดนี้ครับ ไฟออกเนี่ยเขาจะวิ่งมาที่ switching ตัวนี้หม้อแปลง switching แล้วก็มาที่ขากลางของไอ้เจ้าตัว power MOSFET นะครับ อ่า ตรงนี้นะ เนี่ยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือการใช้งานหลักเซอร์วิสนะครับ อ่า เราถอดออกแล้วครับ เราถอดออกแล้ว จากนั้นครับเราก็จะมาตรวจสอบว่า เราจะทำงานอย่างไร เราจะใช้งานอย่างไรนะครับ ตรงนี้คือชุดไฟสามร้อยนะ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ชุดไฟสามร้อยตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นบวกนะครับ ตรงนี้เป็นลบนะ ผมก็จะเอาบวกตรงนี้มาเข้าที่หลักตรงกลางตรงนี้เลย คือเราจะจ่ายเฉพาะชุด switching ครับ จะไม่ให้จ่ายชุดนี้นะ อ่ะทำเลยครับคราวนี้ อ่ะเริ่มเลยนะครับ ผมก็จะเอาบวกนะครับ เอาบวกด้านนี้นะ ใส่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือตรงกลางนะ ไฟบวกนะครับ ไฟบวกที่จะวิ่งไปที่ switching นะครับ ก็ใส่เข้าไป อันนี้คือบวกนะครับ จากนั้นก็จะเป็นลบครับ อ่า ลบด้านนี้นะครับ ลบก็ใส่เข้าไป แล้วก็มาใส่ที่พิจารณาได้สองหลักนะครับ จะใส่หลักนี้ก็ได้ จะใส่หลักนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเห็นว่าใกล้กันเนี่ย น่ากลัวเกินไปก็เอามาใส่หลักนี้นะครับ หรือจะใส่หลักนี้เลยก็ได้ อ่า ก็แล้วแต่นะ อันนี้ผมก็เอาใส่หลักใกล้ๆกันนะครับ อ่า ลักษณะนี้นะ บวกกับลบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ถ้าใส่เรียบร้อยแล้ว เปิดไฟสามร้อยเข้ามานะครับ แล้วชุดนี้ไฟไม่ออกก็แสดงว่าภาคจ่ายไฟชุดนี้มีปัญหาครับ ซึ่งบอร์ดนี้ผมยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับ เขาก็ให้เอามาซ่อมนะ เขาบอกว่าเปิดไม่ติดประมาณนั้นนะ ประมาณนั้นนะครับ เอาลองดูครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดเรียบร้อยนะครับ เปิดเรียบร้อย ก็สังเกตว่าจะไม่มีรีเลย์ทำงานต๊อกแต๊กอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่าถ้าเขาทำงานได้ตรงนี้เราก็ต้องต่อไฟบวกไฟลบ ยี่สิบสี่ โวลต์เข้ามาเปิดรีเลย์ตรงนี้นะครับ อ่ะลองดูครับ หนึ่งนะครับ เช็ค switching ว่าว่าทำงานได้ไหม อ่ะลองดูครับ ไฟบวกไฟลบนะ เนี่ยไฟลบ ลบกับบวกเขาจะเข้าอยู่ที่หลักนี้นะครับ ไม่มี ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟก็แสดงว่า switching เนี่ยมีปัญหานะครับ อ่า มีไฟเข้าตรงนี้ไหมนะครับ เนี่ยสังเกตไฟเข้าจะอยู่ที่ขากลางของ MOSFET นะครับ เนี่ยไฟเข้า สามร้อยยี่สิบสาม โวลต์นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไฟเข้าจริงๆ สามร้อย กว่าโวลต์มีไหม จะไม่มีนะครับ จะมีนิดๆหน่อยๆ แทบจะไม่มีอะไร ก็อาจจะ induce ผ่านมานะครับ เนี่ยตรงนี้ เพราะฉะนั้น MOSFET ด้านนี้ก็จะไม่มีไฟนะครับ จะมีไฟเป็นแรงดันลอยๆเข้ามานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะไม่พังไม่เสียหายอะไร ก็โอเคครับ ชุดนี้มีปัญหานะ อันนี้คือวิธีการ วิธีการในการใช้หลักเซอร์วิสนะครับ เดี๋ยวดูอีกหนึ่งบอร์ดนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ อ่า เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไฟก่อน เพราะว่า switching เขาไม่ทำงานนะครับ โอเค ดูอีกหนึ่งบอร์ดนะครับ อีกหนึ่งบอร์ดนะ บอร์ดนี้จะใช้งานได้ไหม บอร์ดนี้สรุปแล้วภาค switching มีปัญหาครับ ค่อยว่ากันไปนะ อ่ะ คราวนี้อีกบอร์ดหนึ่งครับ ตัวที่ทำในคลิปเนี่ย ตัวนี้ของจริงครับ ทำงานได้ เปิดแล้ว เปิดแล้วติด โอ ซี อะไรต่างๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็แสดงว่าชุด switching เนี่ยทำงานได้ ชุดนี้จะเป็นชุด อ่า self oscillating ครับ ชุดนี้จะมี MOSFET แล้วก็ แล้วก็มีแผงไดยี่สิบสี่นะครับ เหมือนกัน เหมือนกันกับเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เป็น self oscillating แต่ว่ามีไม่มีแผงตั้ง อ่า ตัวนี้มีแผงตั้งนะครับ โอเค ผมก็จะทำเหมือนเดิม ก็เอาเราเอาหลักสวิตช์ออกแล้วนะครับ หลักสวิตช์ที่จ่ายออกด้านนี้ก็คือตัวหลักตรงกลางนะครับ อ่า หลักตรงกลางนะ ผมก็เอาที่หลักตรงกลาง ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนลบครับ ส่วนลบก็เหมือนเดิมครับ จ่ายด้านนี้ง่ายดีนะครับ อ่า ถ้าอันตรายก็มาด้านนี้นะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้น่าจะทำงานได้นะ ถ้าทำงานได้ไฟจะต้องติด อ่า ไฟจะต้องติด ติดไหม ลองดูนะครับ ก็มาลุ้นกัน อ่า ไล่บวกไล่ลบให้ถูกนะครับ อันนี้คือการใช้หลักสวิตช์นะ สาม สอง หนึ่ง ปั๊บ เปิด อ่า ใช้งานได้ครับ เนี่ย ใช้งานได้แล้ว ปกติทุกอย่างครับ ตอนนี้ switching ทำงานนะครับ แล้วไฟสามร้อยจะมาวิ่งมาตรงนี้ไหมนะครับ อ่า ลองดูนะ ไฟสามร้อยจะวิ่งมาไหม ขั้วลบ ขั้วบวกนะครับ เนี่ย ไม่มีไฟเลยนะครับ เมื่อกี้บอร์ดเมื่อกี้แสดงว่าบอร์ดเมื่อกี้ภาคจ่ายไฟมีปัญหา มีไฟแรงดันข้ามข้ามเกินเกินมา ห้าสิบ กว่าโวลต์นะ แต่ตัวนี้เป็น เป็นศูนย์โวลต์ไปเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นศูนย์โวลต์เลยนะ ก็ตรงนี้ทำงานได้เรียบร้อยนะครับ มีไฟออกมานะ แล้วมีไฟออกเท่าไหร่คราวนี้เราก็เทียบ ground ตรงนี้นะครับ ขาแรกสุดจะเป็นขาไฟบวก สิบสอง โวลต์ เนี่ยครับ สิบสอง โวลต์เข้ามานะครับ แล้วก็ขานี้ก็จะมีไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โวลต์ เข้าจ่ายออกมาเรียบร้อยครับ ตรงนี้ถือว่า switching ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการใช้งาน อ่า เทคนิค เทคนิควิธีการใช้งานในส่วนของหนังสือนะครับ ก็คือเทคนิคสำหรับการตรวจซ่อมด้วยภาคจ่ายไฟนะครับ ใช้ชุดไฟสามร้อย ก็ผมอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ